สวัสดีครับ ยินดีรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม rov นะครับผม อันนี้เราก็ได้บัตรเพิ่มดาวนะครับ อืม ผมว่าขายชักนาทิ้งก่อนครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะเล่น Element ละกันครับ Element อีกอันนึงเอาเป็น Fallen ละกันนะครับ เพื่อมาตบ Beast โดยเฉพาะครับผม Element มาเลย ไม่ใช่ใช่ บอก Fallen มาเลยนะครับผม เอา Florentino มาก่อนละกัน โอ้ ทีมเรายับครับ อันนี้นะครับ ที่ผมมาเล่นอันนี้นะ ที่ผมนะครับตัดสินใจเล่น Element Fallen นะครับ เพราะมีน้องคนหนึ่งนะครับ เขาคอมเมนต์มาว่าพี่ครับ ช่วยหา comp ที่จัดการ Beast ให้หน่อยนะครับ ทุกทุก comp เนี่ยก็มีโอกาสจัดการ Beast ได้นะครับ แต่ว่า comp ที่จัดการ Beast ได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือ Fallen ครับ Fallen ผสมกับอะไรก็ได้นะ แต่ว่าผมว่าถ้าเราผสมกับทางเผ่าอันนี้นะครับ เผ่าเอ่อ Element นะ จะทำให้ Fallen ของเรานะอึดขึ้นนะผม ทำให้เราโอกาสชนะมากขึ้นครับ นอกจากเผ่า Beast แล้วนะ ก็จะพวกเป็นพวก support นะครับ ที่เผ่า Fallen ชนะนะ เพราะว่า Fallen นะครับ เมื่อมันตีนะ ก็จะเป็นตีเป็น True Damage นะครับผม แล้วก็ จะคอย burn จะมีติดศัตรูจะติดเผาไหม้นะครับ สามารถเผาม้าศัตรูได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถฟื้นฟูได้ครับผม อันนี้เป็นข้อดีเลยนะครับ เฮ้ยแพ้อีกแล้ว เดี๋ยวเตะมา
Run.
ตอนนี้นะเพื่อนก็เป็นเวลาตีสามนะครับผม <laughs> ตีสามนะครับ ก็แต่ละคนเนี่ยผมว่าสภาพสติสัมปชัญ <laughs> สติสัมปชัญญะก็อาจจะไม่ครบนะ ผมก็เริ่มโรยลาแล้วครับผม <laughs> อันนี้ผมรอ render ไฟล์อยู่นะ ก็เลยอ่ะมาเล่นสักหน่อย อยากไม่เล่นสักหลายวันแล้ว <laughs> Carano Chess นะครับ เขาเล่นเซนนะ เขามีห้าตัวนะครับ คือเซนน่ะ สู้ยากจริงนะ เพราะมันติดใบ zill เรายังตีนั่นเอนโซไม่ได้เลยผม <laughs> โอเค น่าจะแพ้ตอนนี้ อืม เอาหน่อย zill ปาเลย ไม่ปา โอ้ เกือบครับ เออ เราต้องเอาฟื้นฟูพลังงานนะครับ สำรองไว้ให้เพต้านะ โอเคครับ ฟอร์เรนมาก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเอาฟอร์เรนลงนะ ผมว่าผมจะให้ทุกอย่างกับฟอร์เรนดีกว่านะครับ ซิลไม่ต้องละ ฟอร์เรนตรงกลางครับ ซิลอยู่นี่ โอเค ประมาณนี้ครับ ลุยเลย เราเอาฟอร์เรนมาแบกนะเพื่อนๆ ฟอร์เรนนะครับ เป็นตัวสองเหรียญที่ดีที่สุดแล้วครับผม ดีจริงๆครับ คือมันมันโหดมาก มันตีเป็น true damage อะ แล้วถ้าใครได้เลเวลสองต้นเกมนะ ขอบอกเลยว่า อื้อหือ ทรงพลังครับผม อ่ะ นี่เราเราจะไหวไหมครับ มาดูนะผม <laughs> อ่าฮะ เรียบร้อยชนะครับ เงินจะน้อยหน่อยนะ มา โอเค นาคอสมาครับ เราไม่เล่นอันนี้นะ ไม่เล่นแก๊กนะเพื่อน เอานาคอสครับ เดี๋ยวรอลงนาคอสนะ ได้สองฟอร์เรน อ่า เจอบีทครับ อันนี้เป็นบีเซนแล้วก็มีไฮยาเตะนะครับผม แทงเลยเพื่อน โอ้โห ไม่ทันครับ ได้ไหม แทงที่ไม่ทันครับผม เสียดายครับผม อันนี้ทีมเราน่าจะแพ้นะครับ เป็นอย่างเงี้ย อื้อหือ ยับแล้วครับ โอ้โห ไม่ไหว นาคอสครับ ข้างหน้า อัพตัว นาคอสลงเลยครับผม นี่สองฟอร์เรน อันนี้เราเจอแบทเทิลเมดนะครับ อืม เขาเอาแอสเซนกาด้วยครับ เราต้องทำให้เผ่านี้เขาแพ้นะครับ เขาจะได้ขายแอสเซนกามาให้เราใช้นะทุกคน แทงหน่อย Fallen แทงหน่อยลูก เออ เก่งมาก เผ่า Fallen อีกสองตัวที่เรากำลังตามหาอยู่นะครับผมก็ จะเป็นไอ้นี่นะ โอเมนนะครับกับเพต้านะครับสองตัวนะ ส่วนตอนนี้เผ่า element นะครับก็ขาดอยู่นะ ตอนนี้ขาดแค่ แอเซนกาตัวเดียวนะครับ
Run.
นะครับเพต้ามาโอ้โหโชคดีจริงมานาคอส อันนี้เอาอะไรเอ่ยฮึบโอ้สมุดเขียวเหรอ เอาสมุดเขียวก่อนแล้วกันครับ อื้อหือ ไปครับทีมเรา โอเคครับอื้อหือนาคอสสะบัดทีนี้สนั่นมากครับ โอเค โอ้โห ลดอย่างเยอะครับ เป็นผู้หญิงโอ้โห เกมนี้มีผู้หญิงเล่นสองคนนะครับล่างสุดนะเพื่อนๆ แหม่มันช่างดีต่อใจ <laughs> เอาโอ้โหที่จริงไอ้นี่ก็ดีนะสร้อย เอาสร้อยครับ จะได้ไม่ติดสถานะนะให้กับนาคอครับ อันนี้ได้อะไรเอ่ยเพต้ามาแฮเตะมา แฮเตะไข่ทิ้งครับ ไข่ทิ้งให้หมดแล้วสองตัวนี้แล้วก็เซอร์อินมาสำรองนะ อันนี้เราก็อัพตัวครับโอเคขาดหนึ่งนะ เก็บต้องเก็บ fallen ไว้ก่อน เจอเทล โอ้โหนี่โชคดีมากเอาเทลไปอยู่ตรงกลางนะครับผม แต่ทีมเราไม่แทงเทลนะ แต่เทลน่าจะตายครับผม โอ้โห ตายไหมเนี่ยโอ้โหแพ้ครับติดเคียว โหอย่างโหด ฟอเรนครับ ไม่มีนะอัพตัวเลย อันนี้ลงนะครับเอาออฟให้ตัวนี้นะ โบเคน ไม่ไม่เคียวให้นาคอสดีกว่า ประมาณนี้ครับ โอ้โหแย่แล้วครับ เขาเจาะแผงหลังแล้วนะ โอ้โหแย่แล้ว อือยับครับ โอเค นาคอสหมื่นห้าเทลใส่โบเคนเหรอ ไม่ธรรมดา ชักนาครับแอเซนก้ามาซื้อไม่มีนะ เดี๋ยวเอาชักนาลงไปก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวเราขายคายาเตะทิ้งนะ เปลี่ยนเป็นแอเซนก้าครับ โอเค อือหือ Fallen แทงครับ ทำอะไรไม่ได้นะ เจอ Fallen แทงทีเนี้ย โอ้โหครับ โชคดีมาก อือหือ โดนยับ โคตรโหด อืม ไม่มีนะครับ ไม่มีนะ เดี๋ยวเราอัพตัวนะ ตอนนี้เราเจอคีปครับผม อันนี้นะครับจะมีคนที่เล่นบีทนะครับ ทั้งหมดสามบ้านนะครับ เนี่ยสามบ้านนะครับผม โอ้ คนล่างสุดเขาก็เล่นอันนี้นะ เล่นเผ่า Fallen Element เหมือนเราเลยนะครับผม ว้าวต้องรอให้เขาตายครับ ตัวจะได้ออกนะ ใกล้ตายแล้วเลือดหกแต่เป็นผู้หญิงนะครับผม <laughs> โอเค อัดมาเลย ตีคลิปเลย Fallen นะ ซื้อมาก่อน เล่นไม่เล่นซื้อมาก่อน Fallen มันเก่ง อันนี้อัพตัวครับ อือหือ ขาดนิดเดียวเอง เปิด ในเดมไปเลยครับ ไม่ต้องตรงไม่ต้องตัดแล้ว เอา damage แรงๆไปเลยครับ ทีเดียวอยู่นะ อือหือ มาหลอดมาช็อกได้นะผม อือหือ เป่า สุดยอดครับ อย่างแรงครับ สองหมื่นเลยนะคุณผู้ชม นาคอส ไม่ได้ นาคอสใช้ skill ไม่ได้นะครับ แย่แล้วครับ ทีมเราแพ้แน่นอนครับ <laughs> เฮ้ย เละเลย อืม เอาพลังงานครับ มาใจเหรอ มาใจก็ได้ เอเซนกา ซิลปะ โอ้โห ลิกเตอร์อยากกดมากเลยครับ แต่ไม่ได้เล่นนะ ดีแลก เอามาก่อน โอ้โห เตรียมเป่าเลย อือหือ โอ้โห โดนกลับครับผม แต่น่าชนะนะ อือหือ โอเคครับ ไอเซนก้าครับ อารูอินนะ อันนี้ต้องขอรีหน่อยครับ สักที ไม่ได้ ขออีกที ซิลครับ มา อ้าวกำดันไปกด แย่ละ อาจจะต้องขายฟอเรนทิ้งนะ ไอ้ฟอเรนติโนทิ้งครับ สลับเฮเตะมาครับ โอ้โห แทง เยี่ยมครับที่แทงถึงเทลนะ โชคดีมาก อือหือ เอเซนกาครับ ทำให้มันแข็งเลย อือหือ แย่แล้วทีมเรา ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห ลุมสี่ไหวไหม ไหวครับ อือหื อเซนก้ามา ซื้อเทนมาก่อนไหม โอ้เพต้าครับ เดี๋ยวเราขายเทนทิ้งแล้วกันครับ เอานาคอสมา โอเค อายุเจอแบทเทิลเมดแล้ว อย่างแรงครับผม โอ้โห หนามากเลยครับ โอ้โห แต่ทีมเราก็ใช่ย่อยครับผม เอาได้นะ เยี่ยมครับ น่าจะไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ หือ เอาหน่อย เอาหน่อย ทีมเรา โอ้โห โอเคครับผม อันนี้มาดูนะว่าเขาอยู่อันดับที่หนึ่งหรือสามนะ ที่หนึ่งนะครับ แสดงว่าเราสู้ที่หนึ่งได้นะท่านผู้ชม อันนี้ก็เหลือบีทอยู่สามบ้านนะครับ ที่หนึ่งก็ถือว่าเป็น support นะครับผม อิลูเมียครับ ไม่ไม่เกี่ยวกับเรานะ <laughs> โอเค อือหือ ต้องเอาพวกนี้มาก่อน
Run.
โอ้โห เดี๋ยวเรา อืม ขายรีแลกทิ้งดีไหมเนี่ย ขายแล้วครับ ลี่ มา โอเค น่าจะคุ้มนะ โอ้โห บกเคนอีกอันเหรอ สองโบกดีเหรอ เอาเคียวเดี๋ยวมั้ง เคียวให้ฟลอเรนติโน ตีเร็วเหรอ แอสเซนกาได้ไหม อื้อหือ เจอครับ เจอเทลครับผม โอ้โห เราได้เทลครับ ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ เอางานเข้าแล้วทุกตัวมาหมดแล้ว อื้อหือ จงแข็งเป็นหิน โอเคครับ เยี่ยมยอด <laughs> เจอกาอาระเข้าไปนะผม <laughs> โอเค โอ้ย เราไปฆ่าคุณโมเมครับ โมเมนะจ๊ะนะ อื้อหือ งานดีมาก <laughs> โอเคครับชนะครับผม ไอ้เจ้าไกอาหรือเปล่านะ จริงๆก็ควรมีไกอาถึกๆไว้หน่อยนะ ไกอาครับ อื้อหือ ช่องเต็ม โอ้โห ขายด้วยไหนเนี่ย ไม่ต้องละ ไม่ต้องเอาละ โอเคครับ อัพตัวครับ ไกอาเราให้ฟอเรนไหม ไป ลองดู โอ้โห ไปแทงให้ยับเลยครับ อื้อหื แทงก่อนแทงก่อนเออเยี่ยม ถ้าเราไม่แทงอิลูเมียขอบอกเลยว่าแย่ครับผม โอ้โหมันโหดจริงๆอะดีแลกอ่าไปเราสู้ได้นะ support เราสู้ได้นะ เพราะเราเป็น Fallen นะครับ อันนี้ตอนนี้ Beast จากสามบ้านนะครับ เหลือหนึ่งบ้านเท่านั้นนะครับผม แต่เขามีม้านะ เขามีม้าต้องระวังครับ ดีแลกครับ ไว้ก่อนนะ โอ้โห เต็ม อัพนี่ครับ โอ้โห ขาดอันนึงครับผม เดี๋ยวเราใช้ไปเลยแล้วกันครับ แล้วก็ ซื้อนี้มาลงไปครับ เท่านี้ก่อน โอเคลุยเลยทีมเรา โอ้โห อันนี้อยากให้ทุกคนโฟกัสม้านะครับ ม้าของฝั่งเขานะ อันนี้เรามีแอสเซนกาครับ คอยแช่อยู่นะครับผม แช่ เอ้ย เขาใส่สร้อยเหรอ มีหน้าล่ะ ไม่โดนแช่ครับผม โอ้โห ม้าเขาอย่างก๊อตเลย โอ้โห ทีมนี้ ม้าตัวเดียวเลยครับ อื้อหือเราต้องเอาม้ามาสู้อะม้ามาครับ นี่เราไม่เล่นนะ เราขายทิ้งเลย ม้ามาอาดูอินครับ สามดาวไป เดี๋ยวรอลงโตครบลงม้าครับ อาจจะฟอเรนออกก็ได้นะ โอ้โห เจอเขาแล้วครับ แทงลูกแทงเลย แทงหลังเลย อือหือ ทีมเราไม่ไหวครับ ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้โห อื้อหือ มันมีม้าสู้ยากมาก โอ้โห เกือบตายหมดครับผม รีครับ ค่อยๆ ดาซี่มา แอสเซนกา
Is all just a mirage.
ชักนา
Run.
โอ้ ขายฟอเรนครับ เอาม้าออก ม้าออกลงนะ ม้าใส่เคียวไป อัพดาวให้ม้าครับ โบเคนให้ม้า โอ้ย โบกให้ม้าครับ ไกอาให้ม้านะ แล้วก็อีกตัวครับ ผมให้เป็น เอ่อ โอเมแล้วกัน ยืนอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ โอเค อุ้ยกำ เออ มามา ทีมเราต้องชนะนะ อือหือ ยับครับผม โอ้โห พลังแห่งม้าไหวไหม โอ้โห แย่แล้วครับ อือหือ ม้าเอาหน่อยลูก เอาหน่อย อือหือ จะแย่แล้ว โอเค ไหวไหม ม้าเรามาแล้วครับ ได้ไหม เสมอ เสมอ เออ โอเค ออฟเหรอ มา เราออฟนะ ออฟเราให้ ให้ zill ไหม นี้มีเซอร์ฟิล่านะครับผม ซื้อเซอร์ฟิล่าครับ ชักนาลงได้นะ โอ้โห ขาดดีแลกชักนาไปครับ เซอร์ฟิล่ามา โอ้ ไม่ทันแล้วผมลนแล้ว ไม่ทันแล้ว โทษที เล่นไม่ดี อือหือ ม้าสังหารหมดเลยครับผม ทีมเราครับ เอาทุกตัวครับ เดี๋ยวค่อยจัดการม้าที่หลังก็ได้นะ อือหือ โอเคครับ มา ศึกม้าชนม้าครับ อือหือ มาดิ มาดิ ม้า อือ เขาไม่ตายเกิดครับ แย่แล้ว อือ เอามาหน่อย มันติดเบิร์นไหม อือ มา โอเค กลับมาชนะครับผม พระเจ้า เดี๋ยวเราดีๆนะ ดีๆดี โอเมนมา รีครับ ลงตัวนี้ขายขายก่อน ขายคิกซี่เลยไม่เอาอีกนิด อีกลง โอเค ลงครับ ลงครับ ลงอีกนิดนะ แล้วก็ฟอเรนซื้อ สลับครับ สลับ แล้วสุดท้ายเป็น เป็นอะไรวะ อันนี้ โอเค ฟอเรนไม่ใช้ อือหือ อีกนิดมา โอ้โห ประมาณนี้ครับ เรา ignis เข้ามานะครับ เราได้ความสามารถของ สี่ Fallen สี่ Element สาม Mage สอง Berserker หนึ่ง Demon นะผม ตอนนี้เราจะชนะแล้วนะครับ ชนะป่ะวะ โอ้โห อาจจะไม่วะ เออ สู้ไม่ได้วะ สู้ Beast Demon ไม่ได้อะ Beast มา เฮ้ย อย่างเซ็งนะท่านผู้ชม <laughs> เอาไม่ลงนะ ตีสามแล้วครับ <laughs> ตีสามแล้วสมองอาจจะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ทำให้เราทำอะไรช้านะ โอ้ไม่น่าเลยจริงๆครับ แต่ก็เป็นอะไรที่มันมากๆนะเพื่อน เราก็เกือบชนะแล้วครับผมเขาน่าจะเปลี่ยนสลับตำแหน่งนะ แต่เราใส่ ignis ไปเราคิดว่า เอาอยู่ครับ แต่เอาไม่อยู่นะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นสี่ Fallen นะครับสอง สี่ Element นะครับ หนึ่ง Demon สาม Mage สอง Berserker นะครับ combo ที่ผมอยากจะทำนะครับผม ส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับเขาเล่น Beast ส่วน Demon เขาเป็นม้าครับ Beast กับม้าเนี่ยผมขอบอกเลยมันอย่างเก่งเลยครับผม อันนี้เราก็ปราบมาได้สองบ้านนะ ที่เป็น Beast นะ แต่สุดท้ายเขาก็ firm จริงๆครับ เราก็เลยสู้เขาไม่ได้นะผม โอเคเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ ผมสัญญานะ ครั้งหน้าผมจะมาล้ม Beast ให้ได้แล้วผม โอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ เอ้า ตาที่ร้อยเหรอ โอ้ นี่เกมนี้ตาที่ร้อยนะครับ โอเค เอาล้มเหลวในการรับ อ๋อ ต้องกดนี่ รับไม่ได้ <laughs> กำแย่แล้ว